ร่วมไว้อาลัยกันก่อน แล้วก็ติดตามบรรยากาศการเคลื่อนศพของศิลปินแห่งชาติครูชลธี ธารทองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการเคลื่อนร่างไปทำพิธีที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานี่นะคะ ตึกอดุลยเดชวิกรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้ามีครอบครัวญาติญาติลูกศิษย์ลูกหาของครูชลธี พี่ดำรงวงทองค่ะ รวมไปถึงครูปุ้มศศิวิมลภรรยาคู่ชีวิตของครูชลธี มารอเคลื่อนร่างไร้วิญญาณ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก่อนจะมีการนำร่างขึ้นรถตู้ป้ายทะเบียน หนึ่ง นหนูคอระคัง หนึ่งสองสี่หก ค่ะ ไปประกอบพิธีตามลำดับต่อไป ครูชลธีจากโลกนี้ไปอย่างสงบนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยวัย แปดสิบห้า ปีค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ครูนั้นเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบสามเดือน หลังจากนี้ทางครอบครัวจะมีการนำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และในเวลา สิบเก้านาฬิกาจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ใช่นะคะ ก็ติดตามกับเราได้นะคะ เพราะว่าทีมข่าวของเรานะคะ
ค่ะ
ด้วยความสนิทสนมกับครูชลธีแล้วก็ครูปุ้มนะคะ
ค่ะ
ก็จะตามข่าวมาฝากแฟนๆทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ค่ะและ
อืม